ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมแล้วมี spatter เกาะที่ชิ้นงาน ทางเราขอเสนอเครื่องเชื่อม WB-M350L II เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเครื่องเชื่อมมาแนะนำ เครื่องเชื่อม WB M350L Series 2 ซึ่งเป็นเครื่องเชื่อมระบบอินเวอร์เตอร์ CO2 Max ซึ่งมีจอแสดงผลกระแสและแรงดันขนาดใหญ่ ช่วยให้คุณสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในทุกมุมมอง และยังสามารถตั้งค่าโหมดการเชื่อมบนหน้าจอ LCD ได้เลย และถ้าคุณเป็นมือใหม่ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เครื่องนี้รองรับงานเชื่อมสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นงานเชื่อมได้ไม่นาน และสามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็ก และสแตนเลสได้ดี ในเรื่องกระแสไฟ เครื่องเชื่อม WB M350L Series 2 สามารถเชื่อมกระแสสูงสุดได้ถึง 350 แอมป์ และจุดเด่นที่สำคัญ ก็คือ การมีฟังก์ชันเพิ่มเติมช่วยลด spatter สามารถลด spatter ได้เพิ่มมากขึ้นกว่ารุ่นปกติ ถ้าชิ้นงานลูกค้าเน้นเรื่องแนวเชื่อมที่มีคุณภาพสูง เราขอแนะนำรุ่นนี้เลย และอีกจุดเด่นหนึ่งที่เหนือกว่า คือเครื่องเชื่อม WB รุ่น M350L Series 2 ยังสามารถต่อใช้งานกับ robot ของ OTC ได้อย่างง่ายดายอีกด้วย
หากท่านสนใจสินค้าสามารถติดต่อได้ทาง OTC DAIHEN Asia 027143201 สวัสดีครับ